หลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายอันยาวนานกว่า แปด ปี มาเรียอัลตมานก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืนภาพวาดของคลิมต์ทั้งหมด ห้า ภาพ รวมถึง Portrait of Adele Bloch-Bauer อันล้ำค่านี้ ด้วยความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ ความทรงจำ และศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป ภาพวาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของครอบครัว ได้กลับคืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer ให้กับโรนัลด์ ลอเดอร์ นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะชื่อดังชาวอเมริกัน ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะในเวลานั้น และภาพนี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงอย่างถาวร รอนที่นอยแกลเลอรีในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ ลอเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดแสดงศิลปะเยอรมันและออสเตรียจากช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ การที่ภาพวาดชิ้นนี้ได้กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ก็ถือเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ย้อนกลับไปในช่วงต้นศตวรรษที่ สามสิบ ยุคที่รถยนต์กำลังอยู่ในช่วงบุกเบิก แบรนด์ต่างๆกำลังงัดกลยุทธ์ และเทคโนโลยีมาฟาดฟันกันอย่างดุเดือด ในเวลานั้น คลัตช์ยังคงเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่ และหลายบริษัทก็กำลังงมหาทางที่จะทำให้มันทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด มีเรื่องเล่ากันว่าในช่วงแรกๆของการพัฒนารถยนต์หนึ่งในแบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่างเบนซ์ก่อนจะรวมร่างกับดัมเลอร์ เคยเกือบจะล้มละลายเพราะปัญหาเรื่องคลัตช์ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด พวกเขาลงทุนมหาศาลในการพัฒนาคลัตช์ที่ทนทานและมีประสิทธิภาพ แต่กลับพบว่าแผ่นคลัตช์ที่ผลิตออกมานั้นมีอายุการใช้งานสั้นกว่าที่คิดมาก บางคันวิ่งไปไม่กี่ร้อยกิโลเมตร คลัตช์ก็เริ่มลื่นแล้ว Imagine ครับ ลองคิดภาพว่าคุณซื้อรถเบนซ์คันใหม่เอี่ยมอ่องมาจากโชว์รูม ขับไปได้ไม่กี่วัน แอร์ไม่เย็นก็ว่าแย่แล้ว แต่นี่คลัตช์พัง โอ้โห มันเป็นฝันร้ายสำหรับผู้บริโภคยุคนั้นเลยล่ะครับ ความล้มเหลวครั้งนี้สร้างความเสียหายให้กับเบนซ์อย่างหนัก ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องของชื่อเสียงที่กำลังก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาใหม่ ล้มเหลวครั้งนี้สร้างความเสียหายให้กับเบนซ์อย่างหนัก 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 ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นช่างบางคนถึงขั้นต้องนอนไม่หลับ เพราะคิดไม่ออกว่าจะแก้ปัญหานี้ยังในขณะที่เบนซ์กำลังหัวหมุนกับปัญหาคลัตช์อยู่นั้น อีกฟากหนึ่งของโลกในโรงงานของฟอร์ดที่เพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นาน เฮนรี่ ฟอร์ด ชายผู้มีวิสัยทัศน์อันกว้างไกลกำลังมองหาทางที่จะผลิตรถยนต์ที่ทุกคนเข้าถึงได้ และหนึ่งในกุญแจสำคัญคือความทนทาน และต้นทุนการผลิตที่ต่ำ เขาตระหนักดีว่าคลัตช์คือหัวใจสำคัญในการส่งกำลัง และถ้าคลัตช์ไม่ดี รถก็ไม่สามารถใช้งานได้จริง ฟอร์ดจึงระดมสมองวิศวกรหัวกะทิของเขา ให้มาคิดค้นคลัตช์ที่ไม่เหมือนใคร และสิ่งหนึ่งที่ฟอร์ดให้ความสำคัญเป็นพิเศษ คือวัสดุพวกเขาใช้เวลาหลายเดือนในการทดลองวัสดุต่างๆ เพื่อหาวัสดุที่ทนทานต่อแรงเสียดทาน และความร้อนสูงได้ดีที่สุด และผลลัพธ์ที่ได้นั้นมันน่าทึ่งมากครับ พวกเขาค้นพบวิธีการผสมผสานใยผ้าแอสเบสตอสเข้ากับเรซินบางชนิด ที่ทำให้คลัตช์ของฟอร์ดมีความทนทานอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดในเวลานั้น ด้วยคลัตช์ที่ทนทานและประสิทธิภาพสูงนี่เองที่ทำให้ Ford Model T กลายเป็นรถยนต์ที่ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย มันไม่ได้แค่เป็นรถยนต์ที่ราคาถูก แต่เป็นรถยนต์ที่ใช้งานได้จริง ทนทานและเชื่อถือได้ แม้ขับในสภาพถนนที่เลวร้ายแค่ไหนก็ตาม ลองจินตนาการภาพนะครับ ในยุคนั้น รถยนต์ส่วนใหญ่ยังเปราะบาง พังง่าย แต่โมเดล T กลับวิ่งฉิวไปได้ทุกที่ คลัตช์ของมันแข็งแกร่งราวกับทำมาจากเหล็กกล้า ทั้งที่จริงแล้วไม่ใช่ สิ่งนี้สร้างความได้เปรียบให้กับฟอร์ดอย่างมหาศาล ขณะที่คู่แข่งกำลังปวดหัวกับการซ่อมคลัตช์ ฟอร์ดก็กำลังผลิตรถออกมาขายได้เป็นกอบเป็นกำ ราวกับว่าฟอร์ดมีเวทมนต์เสกให้คลัตช์ทนทาน แต่จริงๆ แล้วมันคือความเข้าใจในวัสดุและวิศวกรรมที่ลึกซึ้งต่างหากล่ะครับ นี่คือจุดที่ความขัดแย้งของสองยักษ์ใหญ่เริ่มชัดเจนขึ้น เบนซ์ที่เคยเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีกำลังเผชิญกับวิกฤตคลัตช์ที่สั่นคลอนรากฐานของบริษัท ขณะที่ฟอร์ดผู้มาใหม่ กลับผงาดขึ้นมาด้วยนวัตกรรมที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง หลายคนในวงการยานยนต์ยุคนั้น ต่างตั้งคำถามว่าทำไมเบนซ์ถึงแก้ปัญหาง่ายๆ แค่นี้ไม่ได้ หรือว่าเทคโนโลยีที่ซับซ้อนเกินไป มันจะกลายเป็นดาบสองคม คำถามเหล่านี้สร้างแรงกดดันให้กับทีมวิศวกรของเบนซ์อย่างหนัก พวกเขาเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังอยู่ในวงจรนรกของการซ่อมแซมที่ไม่สิ้นสุด ทุกครั้งที่คิดว่าแก้ได้แล้ว ก็จะมีลูกค้ารายใหม่เข้ามาพร้อมกับปัญหาคลัตช์เดิมๆ วนไปวนมาเหมือนกับเจอผีคลัตช์ตามหลอกหลอนไม่เลิกรา แต่แล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึงครับ ในขณะที่ฟอร์ดกำลังผลิตโมเดล T ออกมาสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องทำให้คนทั่วโลกได้สัมผัสกับความทนทานของคลัตช์ของพวกเขา วิศวกรของเบนซ์ก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขาตัดสินใจที่จะรื้อและวิเคราะห์คลัตช์ของฟอร์ดอย่างละเอียด ชนิดที่เรียกว่าถอดทุกชิ้นส่วนออกมาดูเลยก็ว่าได้ และสิ่งที่พวกเขาค้นพบ มันน่าตลกสิ้นดี ความลับของคลัตช์ฟอร์ดไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีที่ซับซ้อนอะไรเลย แต่มันอยู่ที่ความเรียบง่าย และการเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสม ต่างหากเบนซ์ที่มุ่งเน้นไปที่การออกแบบที่ซับซ้อน และใช้โลหะผสมที่คิดว่าดีที่สุด กลับมองข้ามความสำคัญของวัสดุเสียดทานที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังของฟอร์ด มันเหมือนกับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเบนซ์พยายามสร้างจรวดอวกาศเพื่อไปดวงจันทร์ แต่ดันลืมไปว่า แค่จักรยานที่มีล้อแข็งแรงก็พาคนเดินทางไปได้ไกลแล้ว การค้นพบนี้เป็นเหมือนการตบหน้าวิศวกรของเบนซ์อย่างจัง แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ พวกเขาเรียนรู้ที่จะละทิ้งความซับซ้อนที่ไม่จำเป็น และหันมาให้ความสำคัญกับความทนทานและความน่าเชื่อถือของวัสดุมากขึ้น เบนซ์เริ่มปรับปรุงการออกแบบคลัตช์ของตัวเองใหม่ โดยยึดหลักการความเรียบง่ายและประสิทธิภาพที่ฟอร์ดได้พิสูจน์ให้เห็น และผลลัพธ์ที่ได้คือ คลัตช์รุ่นใหม่ของเบนซ์มีความทนทานและประสิทธิภาพที่เหนือกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ปัญหาคลัตช์ลื่นที่เคยเป็นฝันร้ายก็ค่อยๆหายไปจากสายการผลิต เหมือนกับฝันร้ายที่กลายเป็นเรื่องตลกเมื่อตื่นขึ้นมา เรื่องราวของคลัตช์ปริศนานี้ เป็นเครื่องเตือนใจว่า บางครั้งความสำเร็จไม่ได้มาจากความซับซ้อนเสมอไป แต่มาจากความเข้าใจในแก่นแท้ของปัญหา และการเลือกใช้วิธีแก้ปัญหาที่เหมาะสมที่สุด และนี่คือบทสรุปที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ครับ เรื่องราวของเบนซ์และฟอร์ดสอนให้เราเห็นว่าแม้แต่ชิ้นส่วนเล็กๆ อย่างคลัตช์ก็สามารถกำหนดทิศทางของแบรนด์รถยนต์ระดับโลกได้ มันคือจุดเริ่มต้นของการแข่งขันอันดุเดือด ที่นำไปสู่การพัฒนานวัตกรรมอย่างไม่หยุดยั้ง และเป็นการพิสูจน์ว่าแม้แต่ยักษ์ใหญ่ก็ยังต้องเรียนรู้จากคู่แข่ง และความเรียบง่ายก็สามารถเอาชนะความซับซ้อนได้เสมอ เหมือนกับคำกล่าวที่ว่า บางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดก็คือสิ่งที่ไม่ต้องทำอะไรมาก นั่นแหละครับ และนี่คือทั้งหมดของคลัตช์ปริจาเมื่อตำนานรถยนต์ถูกบดขยี้ในมือช่าง ใน อี พี เอ เอฟ เอช สองห้าหกสองสามศูนย์ศูนย์ ของ AutoFactHist ครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณมองเห็นความสำคัญของคลัตช์ในมุมมองที่ต่างออกไปนะครับ บางทีสิ่งที่เรามองข้ามไป อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ยานยนต์ก็เป็นได้ ใครจะไปรู้ล่ะครับ ว่าวันหนึ่งข้างหน้าจะมีใครมาเล่าเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย เรื่องแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่ทำให้เทสลาเกิดเจ๊ง เอาล่ะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสไตล์นี้ อยากรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแบบลึกซึ้งถึงแก่น พร้อมกับมุมมองที่แตกต่างออกไป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันเยอะๆ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง AutoFactHist และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวลับๆ ของวงการยานยนต์ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังในครั้งหน้า คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ว่าอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรอีกในตอนต่อไป หรือคุณเคยมีประสบการณ์ตลกๆ กับคลัตช์รถยนต์ของคุณ